นี่คุณผู้ชม เฮ้ยเนี่ยครับขอแคปหน้าจอไว้ก่อนสอนรับฟรีคุณผู้ชมเป็นไงได้ล่มฟรีด้วยคุณผู้ชมคือแบบ หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายไอดีเกม ไอเทมโค้ดเกม บัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์ และบริการสุ่มของรางวัลต่างๆ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%นะครับ สุ่มง่ายได้ของดี ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลโจโจ สวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วคุณผู้ชม เย้วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วคุณผู้ชม ผมจะมาสอนรับของฟรีนะเป็นตั๋ว เป็นเนี่ยตั๋วปืนนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นแบบว่าอะไรมากมายคุณผู้ชมก็คือสามารถรับได้ที่กล่องข้อความเลย เดี๋ยวผมก็จะมาสอนรับกันนะคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ของฟรีนะครับอย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคคุณผู้ชมครับวิธีรับของฟรีง่ายๆครับคือมันเป็นของที่ได้ฟรีจริงๆ แต่ไม่ใช่เซิร์ฟไทยครับเป็นเซิร์ฟอินโดครับคุณผู้ชมเอ้ยเซิร์ฟเวียดนามคุณผู้ชม วิธีเข้าเซิร์ฟเวียดนามก็คืออย่างที่ผมเคยสอนไปคุณผู้ชม กดมาตรงนี้นะ กดตรงนี้ครับตรงภาษาไทยคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นภาษาเวียดนาม ภาษาเวียดนามก็คือตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นป่ะบรรทัดที่2เนี่ยอยู่บรรทัดที่2เห็นป่ะคุณผู้ชมนี่คือภาษาเวียดนามนะพอเป็นภาษาเวียดนามเสร็จปุ๊บหลังจากนี้ก็คือให้เราออกจากเกมคุณผู้ชม ออกจากเกมก็คือแบบว่า คือกดตรงกลางออกไปเลยแล้วเราก็รีหน้าเกมใหม่คุณผู้ชม อย่างที่ผมเคยสอนไว้คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้ สามารถกดที่เครื่องหมายตกใจครับไปดูได้วิธีเข้าเซิร์ฟเวียดนามผมเคยสอนไปแล้วคุณผู้ชม ก็ไปเลยครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับ เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวียดนามนะคุณผู้ชมที่เหมือนเซิร์ฟไทยมากเพราะเป็นภาษาไทยนั่นแน่ งงละเซ่ว่าพี่ทำได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมคือพี่หล่อครับคุณผู้ชมเลยทำได้ล้อเล่นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมสอน ก็นี่นะคุณผู้ชมก็นี่ครับคือของฟรีที่เรารับคุณผู้ชมก็นี่เงินนะคุณผู้ชม 1,000นะคุณผู้ชมนี่แล้วก็นี่โอ้โห ล่มชูชีพคุณผู้ชมล่มใหม่เลยครับ ยังไม่มีในเซิร์ฟไทยแน่นอนดู นี่คือการ X นะครับคุณผู้ชมซุปเปอร์สตาร์ ล่มนี้ X กับซุปเปอร์สตาร์ของชาวเวียดนามหรือเกาหลีคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เป็น ใครนะแต่ว่า X กันเนี่ยคุณผู้ชมก็คือตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาเป็นชุดสีขาวคุณผู้ชม ตัวปืนอีก4ใบคุณผู้ชมครับโอ้โหแบบเกิน ดูคุณผู้ชมครับได้ก่อนใครคุณผู้ชมแบบ เฮ้ยกดรับทั้งหมดเลยคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้ นี่คุณผู้ชม เฮ้ยนี่ครับขอแคปหน้าจอไว้ก่อนสอนรับฟรีคุณผู้ชมเป็นไงได้ล่มฟรีด้วยคุณผู้ชมคือแบบ ที่ไทยไม่มีนะล่มอันเนี้ยบอกเลยว่านี่ได้ก่อนใครครับก่อนใครในเซิร์ฟไทยคุณผู้ชมครับแล้วดูนี่ครับไม่โดนแบนแน่นอนเพราะเราอยู่เซิร์ฟเวียดนามชุดก๊อตจิไม้สุ่มชม ถามว่าสุ่มแล้วแรกเลยมันก็มีก๊อตจิตัวเดิมคุณผู้ชมตอนนี้เซิร์ฟเวียดนามมาแล้วอีกหน่อยผมว่าเซิร์ฟไทยก็คงจะเข้าคุณผู้ชมเพราะว่า มันจะเข้าเซิร์ฟเวียดนามก่อนเข้าเซิร์ฟไทยนะคุณผู้ชมส่วนชุดนี้เนี่ยคือตัวเนี้ยคือซุปเปอร์สตาร์นะคุณผู้ชมแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครแต่เขาเป็น ambassador คนใหม่นะคุณผู้ชมที่จะเข้ากับ Free Fire คุณผู้ชม ซึ่งเขาเป็นใครผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าคือตอนนี้เซิร์ฟเวียดนามมีเขามาแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าเซิร์ฟไทยยังไม่มีคุณผู้ชมครับก็คือเซิร์ฟเวียดนามได้ก่อนนี่ครับใส่สบงแล้วทรงพลังคุณผู้ชม มาแล้วในเซิร์ฟเวียดนามซึ่งเซิร์ฟไทยยังไม่เข้าคุณผู้ชมครับก็รอไปก่อนเนอะ สุ่มดูก่อนคุณผู้ชมนี่ สุ่มนิดนึงชุบใส่สบงแล้วทรงพลัง ไม่ออก ออกเถอะ ขอร้อง ออกหน่อยจะเอาไปใส่โชว์ ออกหน่อยเถอะขอลอง อย่านะออกหน่อยเถอะนะ โอ้ย ไม่ออกอะออกยากเกิน โอเคคุณผู้ชม <laughs> ไม่ออกครับผมอยากใส่สบงแล้วทรงพลัง แต่ไม่ออกให้ผมคุณผู้ชมมาสุ่มนี่ดีกว่าตัวปืนที่เราได้เมื่อกี้คุณผู้ชมตอนนี้เรามีตัวปืน5ใบคุณผู้ชม คือได้ตัวปืนฟรีมาผมก็มาสุ่มคุณผู้ชมนี่ ใครที่ย้ายมาเล่นเซิร์ฟเวียดนามนี่คือแบบ ไม่มีอาวุธใช้คุณผู้ชมไม่มีอะไรเล่นนี่ ได้ของฟรีมาสุ่มเล่นคุณผู้ชมนี่ ไม่ออกอ่ะอิโนยาบะเราอ่ะโอ้โห M79 อิโนยาบะเราไม่ออกคุณผู้ชมออกแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ของฟรีเยอะแต่ไม่ออกคุณผู้ชมไม่ออกให้ผมเลยอ่ะเอ๋ย ได้โทเค็นด้วยจังหวะนี้คุณผู้ชม อ้าว ได้นี่ครับไม่ออกคุณผู้ชมไม่ได้นะ ก็ไม่ออกคุณผู้ชมครับสุดท้าย ไม่ออกจริงเอ๋ย เงินก็มีก็ตามนี้คุณผู้ชมวิธีรับของฟรีก็คือเป็นของฟรีเซิร์ฟเวียดนามคุณผู้ชมครับก็คือไม่ใช่เซิร์ฟไทย ซึ่งเป็นของในเซิร์ฟเวียดนามกิจกรรมเซิร์ฟเวียดนามก็มีเยอะมากคุณผู้ชมคือแบบว่าเยอะจริง เยอะเกินนี่กิจกรรมอะไรเนี่ย ขอเข้าไปเช็คเล่นหน่อยคุณผู้ชมครับก็คือแบบว่าถามว่าโดนแบนไหมพี่ไม่โดนนะครับเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวียดนามไม่โดนแบนนะแต่ว่าเราไม่สามารถเอาของกลับไปเซิร์ฟไทยได้ อันนี้คือแบบ ท้อเลยเป็นไรครับจักรพรรดิเราท้อแล้วส่งรูปไปดูแป๊บนึงจักรพรรดิเดี๋ยวพี่ไปดูเฮ้ยซองม่วงคุณผู้ชมกล่องสุ่มซองม่วงผมลืมไปมีอยู่แล้วคุณผู้ชมก็คือจะเป็นร้านค้าโมโคเหมือนเซิร์ฟไทยคุณผู้ชมมีชุดใหม่ที่ป่าพับอย่าเพิ่งดีใจเย็น ก็คือเป็นชุดใหม่ที่ยังไม่เข้าไทยคุณผู้ชมซึ่งเข้าแน่ๆชุดหัวสีคุณผู้ชมแล้วก็นี่คุณผู้ชมนี่หาโทเค็นนะคุณผู้ชมแลก โทเค็นคาตานะ เอาไปทำอะไรได้โทเค็นคาตานะ คาตานะทองเหรอ เปล่าโทเค็นมาแลกตานี้ แล้วโทเค็นนี้สี่ทันติด top 3นะคุณผู้ชมส่วนภารกิจนี้ผมรู้นะถ้าเกิดใครถามว่าพี่ครับภารกิจนี้คืออะไรติด top 3ก็คือเล่นให้ติด top 3นะคุณผู้ชมถึงจะได้นะครับแล้วจะได้โทเค็นนี้10อันเอาไปแลกอะไรได้ ส่วนนี้คือ top 6 2ครั้งคุณผู้ชมติด top 6 2ครั้ง top 10 3ครั้ง อันนี้คือเป็นภารกิจนั้นอันนี้คือโหมด44อันนี้ภารกิจติด top คุณผู้ชมแล้วโทเค็นแลกอะไรได้เนี่ย ถามว่าพี่รู้ได้ไงครับภารกิจนี้คือพี่รู้ครับ พี่รู้ภารกิจคืออะไรครับแต่พี่สงสัยว่าโทเค็นแลกอะไรครับคุณผู้ชมนี่ปะ พี่รู้วิธีทำภารกิจนะถ้าเกิดใครอยากให้พี่ทำเดี๋ยว กดไลค์หน่อยดิถ้าน้องกดไลค์ให้เดี๋ยวพี่มาทำให้ภารกิจอ่ะ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนมันได้อะไร ถ้ามันน่าสนใจพี่จะทำให้คุณผู้ชม อันนี้เป็นการแข่งของประเทศเขา ไม่รู้ว่าแลกอะไรได้คุณผู้ชมครับแต่ผมว่า โทเค็นมันดูค่อนข้างน่าสนใจนะ <laughs> แต่ภารกิจก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมก็คือแค่ลงเล่นเกมคุณผู้ชมให้ติด top 10ก็คือเล่นโหมด 44 ก็ได้คุณผู้ชมน่าจะเล่นโหมด 44 ก็ได้คุณผู้ชมครับไม่เชื่อเดี๋ยว อ่ะผมลองไปเล่นให้ดูก็ได้คุณผู้ชมครับว่าติดไหมเฮ้ยแต่ว่าผมต้องเลเวลเยอะก่อนมาผมถึงจะเข้าเล่นได้เพราะผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้เลย น่าจะเข้าเล่นเลยไม่ได้คุณผู้ชมต้องเล่นให้เลเวลเพิ่มก่อนเนอะถึงจะเข้าเล่นได้ ก็เดี๋ยวไว้ผมอัพเวลอัพอะไรผมจะมาสอนทีมชมสำหรับการรับโทเค็นนั้นนะว่าไปทำอะไรได้คุณผู้ชมครับถ้าผมรู้ว่าทำอะไรได้นะก่อนว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมครับก็มาสอนรับของฟรีเฉยในเซิร์ฟเวียดนามนะคุณผู้ชมครับก็
จะเป็นที่หนึ่ง
สามารถเข้ามาเล่นได้ส่วนคนที่ถามว่าพี่ครับท่าปักธงยังอยู่ไหมครับ
Tá sentindo a energia?
ต้องบอกก่อนว่าท่าปักธงออกไปแล้วนะคุณผู้ชมครับ เขาออกไปเรียบร้อยแล้วเนอะ ก็ไม่มีแล้วท่าปักธงเห็นปะไม่อยู่แล้วเนอะตั้งแต่วันที่พี่ทำคลิปท่าปักธงก็อันตรธานหายไปแล้ว ส่วนนี้ครับหมวกนี้ก็มีแล้วน้ำส้มเซิร์ฟเวียดนามน้ำชมเข้ามาให้แลกแล้ว เป็นคล้ายชุดเขียวแต่ว่าเป็นนี่น้ำชมเป็นชุดสีนี้ผมก็มีโทเค็นแค่6อันผมแลกไม่ได้นะ ก็แลกให้ทุกคนดูไม่ได้น้ำชมนี่ก็คือของในเซิร์ฟเวียดนามน้ำชมซึ่ง มีแต่ของดีๆน้ำชมก็ คิดเอาแล้วกันคือของดีอ่ะ คือเข้ามาเล่นนี่คือแบบสายฟรีได้เลยน้ำชมคือแบบถ้าใครอยากเล่นเกมนี้สนุกสนุกเล่นแบบสายฟรีน้ำชมผมแนะนำเล่นเซิร์ฟเวียดนามก็ได้โอ้โห กระทะ แต่โทเค็นไม่ใช่ที่เราต้องการน้ำชมไม่ใช่โทเค็นที่เราว่า โทเค็นนี่ได้จากไหนโอ้โหกระทะมีให้เลือกทุกแบบน้ำชมโอ้โหแบบ กิจกรรมสุดจัด อะไรกันครับนี่โอ้โหกิจกรรมแบบ น่าเล่นนะโอ้โหแบบ กิจกรรมสุดๆแต่คุณผู้ชมแบบ
จะเป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่หนึ่ง
สุดจัดเอ๋ย ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะผู้ชมครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้กิจกรรมนี้ว่าเอ้ยกดผิด เอ้ยนี่กิจหนึ่งกิจกรรมนะผู้ชมที่ผมยังไม่ทำมันอยู่ตรงหน้าประกาศนี่หว่า นี่ผู้ชมนี่ครับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะผู้ชมนี่ก็คือเซตของตัวละครใหม่นะผู้ชมเดี๋ยวก็คงเข้าไทยนะผู้ชมนี่ก็ ชุดผู้หญิงนะเหมือนออกแนวจีนๆนิดนึงนะผู้ชมแต่สวยนะแล้วก็เขามีแจกหัวด้วยแจกหัวฟรีอันนี้ กิจกรรมอะไรเนี่ย กิจกรรมอะไรเนี่ยโอ้พระเจ้าน่าจะเป็นกิจกรรมเปิดไพ่คุณผู้ชมซึ่งเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเวียดนามเป็นสายเติมผมขอไม่ทำแล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาเล่นจริงจังคุณผู้ชมโอ้กิจกรรมนี้ก็มาคุณผู้ชม ทำไมของเขากิจกรรมเยอะจัง แต่ยังว่าครับนี่ครับรับหัวฟรีคุณผู้ชมนี่ ถามพี่ครับ พี่ครับผมจะรับฟรีได้ไหมคุณผู้ชมครับ ถ้าอยากรู้ว่ากิจกรรมนี้สามารถรับฟรีได้ไงนะคุณผู้ชมครับก็คือ ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม <laughs> ได้ทรงผมฟรีมันเป็นรูปปลาด้วยสวยนะเดี๋ยวก็เข้าไทยรอดูไทยกันถ้าเกิดเข้าไทยผมทำคุณผู้ชมแล้วก็มีรับชุดฟรีด้วยโอ้โหสวย มีแต่ของฟรีคุณผู้ชมครับสำหรับเซิร์ฟเวียดนาม โอเคครับก็ประมาณนี้เนอะแล้วเกิดใครอยากรู้อะไรอยากรู้ข้อมูลดีๆคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปบอกอีกทีจริงๆผมเข้ามาเซิร์ฟนี้ผมกะมาตามหาชุดไททันเฉยๆนะแต่ผมมาเจอกิจกรรมนี้แทนนะคุณผู้ชมก็ว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชมครับคลิปนี้ไปก่อนละส่วนวิธีเข้าเซิร์ฟเวียดนามกดที่เครื่องหมายตกใจผมบอกไปแล้วเนอะวิธีเข้าเข้าใจปะ ฟรีอะไร ขอดูนึงว่ามีอะไรฟรี ไม่ได้ครับผมเจอคำว่าฟรีไม่ได้คุณผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย อะไรนี่ นี่มันกิจกรรมอะไรนี่ กดฟรีปะนี่ อ๋อไม่ได้คุณผู้ชมไปละ <laughs> ไปละบ๊ายบาย